ด้านพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ที่เพิ่งจะกลับจากทำงานที่ฮ่องกงก็เผยว่าเป็นปลื้มสุดๆ เพราะมีแฟนคลับสาวหมวยไปรอรับกันจนแน่นสนามบิน ส่วนเรื่องสัญญาหลังโบกมือลาอดีตต้นสังกัดโพลีพลัสก็ดูจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ เพราะมีค่ายละครต่างๆรุมจีบให้ไปร่วมงานเพียบ แต่เจ้าตัวก็ออกปากว่ายังไม่พร้อมจะจรดปากกากับที่ไหนค่ะ
ถ้าชวนเซ็นสัญญายังไม่มีนะครับแต่ว่าชวนเล่นละครชวนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะครับใช่
มันเปิดโอกาสให้เรามากขึ้นไหมพอเราได้เป็นอิสระเลย
คือผมไม่ได้มองว่าเปิดโอกาสมากขึ้นนะจริงๆแล้วผมอยู่ที่เก่าโอกาสผมก็เยอะอยู่แล้วนะครับคือมันก็เป็นที่ที่แบบดูแลดีมากๆแต่ว่าคือออกมาก็ ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่าคือก็ ต้องคอยดูสกรีนงานสกรีนเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยทำต้องเรียนรู้ไปครับ
ยังมีต่างช่องอย่างช่องสามเคยแบบ
มีครับมีติดต่อให้เล่นละครมีช่อง3มี Exact Workpoint อะไรเงี้ยมีหลายที่ครับแต่ว่าด้วยเรายังมีละครต่อเนื่องทางช่อง7อยู่เราก็ยังไม่สามารถไปเล่นช่องอื่นได้ครับ
เรื่องงานน่ะรุ่งสุดๆ ผิดกับเรื่องหัวใจที่เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้โสดสนิท เพราะต้องทุ่มเวลาให้กับงานและครอบครัว ก็เลยไม่มีเวลาแบ่งให้สาวที่ไหนค่ะ